ที่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ต่อเทียบชานชาลาที่ 2เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 140 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางที่สถานีกรุงเทพ มีผู้โดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ผู้โดยสารหญิงที่ติดขอบชานชาลาที่ 3 และเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าเทียบที่ชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 139 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางที่สถานีอุบลราชธานีครับ โปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ต่อเทียบชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 109 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางที่สถานีอุบลราชธานี มีผู้โดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ
พ่อค้าแม่ค้ามาเปลี่ยนขบวนนะครับ แต่ขณะนี้ทางสถานีกำลังจะเตรียมสัญญาณรถเร็ว 140 แล้วนะครับรถจะออกจากสถานีชุมทางถนนจิระ เพื่อ จะไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมา แล้วก็จะรอหลีกกับรถด่วนพิเศษที่ 23 ที่สถานีนครราชสีมาครับ ขบวนเร็ว139ถือได้ว่าเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวสุดท้ายนะครับ ที่139เป็นขบวนเที่ยวสุดท้ายที่ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ในวันพรุ่งนี้ขบวนรถเร็ว139จะไปออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับในเวลา 19:25 น.ซึ่งจะเป็นขบวนรถเร็ว139เป็นขบวนรถเร็วสายตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นขบวนรถ แรกของสายตะวันออกเฉียงเหนือที่ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถ้าปกติจะมีขบวน145ก่อนนะครับแต่ขณะนี้145และขบวน77ยังงดเดินชั่วคราวอยู่นะครับ
ขณะนี้เป็นเวลาที่ทางสถานีชุมทางถนนจิระได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่ 139 ออกจากสถานีชุมทางถนนจิระครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางถนนจิระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีลำปลายมาศสถานีบุรีรัมย์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ขณะนี้เป็นเวลาที่ทางสถานีชุมทางถนนจิระได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่ 140 ออกจากสถานีชุมทางถนนจิระครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางถนนจิระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาเป็นสถานีถัดไปครับ
ปล่อยออกพร้อมกันเลยนะครับ139ปกติจะหลีก140ที่ หนองมโนลมนะวันนี้139เลทมาชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไม่ถึงนะผู้ผิดขอไป ประมาณ50นาทีเพราะอยู่นี่เวลาเหลือเฟือครับ ส่วน140ตามเวลาเลยนะครับวันนี้ เวลาดีมากครับบสท103บสส32วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ป้าย5ป้าย6ป้าย7 9 12ไปพร้อมกันทั้งคู่ครับ ที่เดียวกับตัวผมนะครับที่กำลังนั่งขบวน140นะครับวันนี้เป็นขบวนรถเที่ยวสุดท้ายนะครับ และเป็นท้ายสุดของสายตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเข้าสถานีปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับในวันที่ถ่ายทำนะครับ ในช่วงของคืนวันที่19แล้วนะครับเพราะตอนนี้เป็นเวลา 1:30 น.นะครับตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นสนามกีฬาค่ายนะครับ ค่ายสนาราลีนะครับ ลงไปก็จะเป็นซุ้มเครื่องกั้นตรงแถวทางไปยะโมเลยนะครับ ถ้าฝั่งขวามือของมุมกล้องนะครับ ด้านขวามือจะเป็นยะโมเลยนะครับ ส่วนถ้าด้านซ้ายก็เป็นค่ายสนารีครับ ยังใช้เครื่องกั้นแบบม่าน ขึ้นลงนะครับ